นะครับผม
หูหูล่างเหรอเออมีแต่หูล่าง
เหมาต่อครับมื้อนี้
เออเอาช่วงนี้ละเอาช่วงนี้ละ
นะครับ
งานไม่ง่ายเดียว
เซียนกำลังทำการ จัดการครับ ไฟต่ำเลยพี่น้อง
ง่ายชั่ว ง่ายของมันบ่คือผมหมกในยันกระดานมันใหม่ เน่ามากเรียนคนละประเทศ
อ่ะแม่น้อยตัวนี้
เนี่ยเห็นเมียมันจี้ใส่ตัวเมียมันนำเลยเด้อนัดเอ้ย
เออบ่ต้องบอกมันยากดอกมันเซียนแล้ว
โอ้ นี่ ส้นขาคิวเลยวะ เนี่ยงอ่ะ มีมือหนึ่ง
ครับนี่แหละครับเสร็จเรียบร้อยวิธี
จักดังแล้วนะ
จัดการนะครับ
เอิ้น ต้นนี้น้ำใบใหม่แต่ใบอย่างไรไล่มันเนี่ยนัดไฟแห้ง
แล้วหมอบ
ทางนี้เป็นทางที่หานะครับคุณปี
ไล่อ้อมน้ำใบใหม่เนี่ยอย่าไปจี้ใส่แต่หาไรมัน ใหม่เบิดอ่ะ
เอาไม้ไหม่ลูกเอาไม้เคี่ยวเอา เอิ้นเอาไม้เคี่ยวเอา มันอยู่น้ำงาหน่อยบ่
น้ำงานหน่อย
เอองาน้อยแหละเอาเอาได้เลื่อยมึงอยู่ไสล่ะ
เอาเลื่อยมาเข้า
เอาเลื่อยไปปาดเอางาน้อยน่ะก็ดึงลงมาโลด
เนี่ยหักเอาบ่ได้ติ
ไม่หักมันก็มุนตัวเนาะ
ครับนี่ก็เอาลงมาแล้วครับ <coughs> หาสั้นสวยงาม